สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาชมพระแท้ๆดูง่ายๆกันนะพี่นะมาชมพระแท้ๆดูง่ายๆเลยอันนี้เป็นพระบางส่วนผมสะสมไว้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวจะเอามา ให้ดูนะตำรับตำรานะวันนี้นะเป็นพอสังเขปนะเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับขยายนะแต่นี่เอาหน้าพระมาให้ดูก่อนนะฮะ อ่ะองค์แรกกันนะผมนะผมขอวันนี้โต๊ะทำงานผมคับแคบหน่อยนะอันนี้นะเป็นหลวงพ่อเพชรนะเป็นหลวงพ่อเพชรเอามาให้ท่านได้ชมเลยนะอันนี้เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะเป็นพิมพ์จอบใหญ่นะดูเนื้อหาสาระนะขององค์พระนะนี่ เห็นไหมท่านจะเห็นนะว่าพระที่หล่อโบราณเนี่ยจะเป็น ลักษณะ เป็นหลุมนะ เป็นหลุมซึ่งจะต้องมีการแต่งตกแต่งตะไบนะมีการตกแต่งตะไบ นะ นี่ ดูง่ายๆนะฟอร์มแบบนี้นะผมว่าน่าจะได้ หลายๆหมื่นนะหลายๆหมื่นนะผมเหมามานะอันนี้ผมเหมามา ผมได้มาหลายองค์นะแต่ว่า เมื่อเช้าขายไปหมดแล้วนะช่วงบ่ายนี้เอามาลงอีกหนึ่งองค์นะเอามาลงอีกหนึ่งองค์ องค์นี้นะผมเอา 2,500 บาทนะเอา 2,500 บาทมาเทียบกับหนังสือให้ทุกคนได้ดูนะเดี๋ยวขออนุญาต เพราะว่าหนังสือหนักมากนะหนังสือหนักมากนี่ นะอันนี้ก็จะเป็นพระที่ต่างสภาพกันไปนะใช้บ้างอะไรบ้างนะก็อาจจะเป็นสภาพอย่างนี้นะแต่ว่าลักษณะของพระ ก็จะไม่ทิ้งไม่หนีกันเลยนะไม่ทิ้งไม่หนีกันนะเอา 2,500 บาทบางองค์อาจจะแพงนิดนึงนะผมต้องขออภัยนะ ขออนุญาตค่อยๆเปิดไปดีกว่าเนาะค่อยๆเปิด นะพิมพ์พวกนี้หลายๆพิมพ์เนี่ยผมก็มีนะแต่ว่า ไม่ได้เอามานำเสนอนะไม่ได้เอามานำเสนอ นี่หลวงพ่อเพชรเนื้อเงินนะหลวงพ่อเพชรเนื้อเงินขายไปแล้วนะ วันนั้นที่ว่าเอามานำเสนอเพื่อนๆนะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง <coughs> เหรียญนะเหรียญแบบนี้ผมก็มีนะเหรียญแบบนี้ผมก็มี ดูไปนะฮะใครที่ชื่นชอบหรือว่าสนใจนะอยากจะได้จริงๆนะอยากจะได้จริงๆนะผมก็ จัดหาให้ได้นะอันนี้ผมก็เคยมีนะขายไปแล้ว เดี๋ยวมาดูพิมพ์นิยมก่อน พิมพ์นิยม ดูองค์นี้นะดูองค์นี้นะเดี๋ยวผมให้ดูว่า องค์นี้เข้ากับพิมพ์องค์ไหนนะ <coughs> นี่ เดี๋ยวนะส่องแป๊บนึงนะว่ามีมือรองหรือไม่มี ไม่มีมือรองนะไม่มีมือรอง นี่ ไม่มีมือรองก็เป็นประเภทพิมพ์แบบนี้นะ เป็นประเภทพิมพ์แบบนี้ ไม่รู้ว่าคนจะมองเห็นกันหรือเปล่านะ ผมก็ต้องซ้ายมั่งขวามั่ง นี่นะแต่นี่คือไม่ผ่านการใช้งานเลย นี่พระไม่ผ่านการใช้งานนะเดิมๆนะจะเห็นรอยช่อนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ นี่รอยช่อก็จะเป็นแบบนี้นะรอยช่อก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบรอยช่อแบบนี้นะอันนี้พระเขาใช้ช้ำจริงๆนะใช้ช้ำจริงๆแต่ที่องค์ที่ผมมีเนี่ยไม่ช้ำนะนี่เป็นรอยช่อแบบนี้บางองค์อาจจะเรียบ แล้วก็เป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้เลยนะตะไบนะไม่เห็นรอยช่อเลยนะอันนี้ไม่เห็นรอยช่อเลยนะ อันนี้ก็จะมีรอยช่อ นี่ อย่างองค์นี้ผมเอา 4,500 นะเอา 4,500 องค์นี้นะเอา 4,500 แบ่งเบาๆนะแบ่งเบาๆ ถูกบ้างแพงบ้างนะก็ต้องมีนะพี่นะคือผมก็พยายามที่จะ drop มาให้มากที่สุดแล้วนะ drop มาให้มากที่สุดแล้วนะ เดี๋ยว ขออนุญาตไปที่4ชาย5ชายนะ แล้วองค์พระ ผมขออนุญาตขยับแบบไปมาหน่อยนะเนี่ยบางคน อาจจะไม่เห็นนะนี่ก้นพระ อันนี้คือในหนังสือยอดนิยมเลยนะในหนังสือยอดนิยม เห็นไหมก้นพระก็จะเป็นแบบนี้นะรู้สึกหลวงพ่อเงินนะผมมี อีกเล่มหนึ่งนะ ผมมีอีกเล่มหนึ่ง5ชายนะ5ชาย ดูนะเขาจะมี เม็ดดงเม็ดเดือดนะในองค์พระนะในองค์พระ วันนี้อาจจะ ไม่เคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อนนะไม่เคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้มาก่อนนะผมก็ นำมาเทียบให้กับท่านดูนะโซนเนื้อนะ โซน ใต้ฐานนะเนี่ยฐานเรียบนะ ฐานเรียบ5ชายเนี่ยฐานเรียบอันนี้คือ5ชายนะ อันนี้เอา 5,000 บาทนะเอา 5,000 บาท <coughs> เดี๋ยวขออนุญาต ไปโซนอื่นๆก่อนนะ พระเยอะนะพระเยอะแต่ว่า วันนี้นึก ว่างๆอารมณ์ดีๆ อยากเอามาให้ทุกท่านได้ชมนะ อันนี้เป็นตระกูลเนื้อดินบางคลาน นี่ อันนี้แพงนะฮะอันนี้แพงมากๆเลยนะแพงมากๆเลย ไม่ใช่ถูกๆนะนี่เป็นพระเนื้อดิน หลวงพ่อเงินนะอันนี้เป็นเนื้อดินหลวงพ่อเงินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พระปิดตานี่ หลวงพ่อเงินนะวัดบางคลานนะดูด้านล่างเนี่ยนะหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์พระปิดตาเนื้อดินนะ อันนี้ หลายตังค์ หลายตังค์ถือว่าเป็นเนื้อดิน บางคลานที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงที่สุด นะค่อนข้างที่จะแพงที่สุดเลยนะ วันนี้ผมมีมาหนึ่งองค์ หนึ่งองค์นะดูเลยนะ ผมขออนุญาตนำเสนอให้กับทุกท่านเลย ให้ดูจากพระองค์นี้ก่อนนะโซนเนื้อนะก็จะเป็นโซนเนื้อแบบนี้นะจะเป็นโซนเนื้อแบบนี้ นี่ เขาก็จะเป็นเหลี่ยมเห็นไหมเป็นห้าเหลี่ยม นะห้าเหลี่ยมนะ1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยมนะ1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยม นะ1 2 3 4 5 6 6เหลี่ยมแบบนี้นะ เนี่ยหกเหลี่ยมแบบนี้ โอ้โหอันนี้เก่าๆมากๆนะพี่นะดูง่ายด้วยนะดูง่ายด้วยอันนี้เทียบให้ดูเลยนะเทียบให้ดูเลยนะ หกเหลี่ยมหายากนะหายาก ผมเอา 3,000 บาทนะ เอา 3,000 บาท นะ แบ่งปันนะเอา 3,000 บาทราคาเล่นเกินนี้เยอะแยะมากมายนะมหาศาลนะฮะ บอกเลยเยอะแยะมากมายมหาศาลแต่ผมบางองค์ผมมีข้อมูลไว้นะบางองค์ผมไม่ได้มีต้องขออภัยจริงๆนะ อ่ะ นี่ เนื้อดินบางคลานนะพิมพ์พัดยศนะพิมพ์พัดยศแถวแถวจังหวัดพิจิตรเรียกตาลปัดเดี่ยว ตาลปัดเดี่ยว นี่ แถวพิจิตรเรียกตาลปัดเดี่ยว นี่อ่ะอย่างเงี้ยเอา 2,500นะเอา 2,500นี่เอา 2,500ผมยังไม่ได้เลือกตั้งเลยนะบ่าย 2กว่านะอย่างเงี้ยเอา 2,500 บาทนะเอา 2,500 บาท ขออนุญาตไปแบบไวๆนะเพราะว่า เอาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้ชมนะเผื่อที่จะ พอสังเขปนะอ่ะ เต่าหลวงพ่อเงินนี่ แท้ดูง่ายนะแท้ดูง่ายๆเต่าหลวงพ่อเงิน นะ ขายเฉพาะเต่านะเดี๋ยวนะแกะก่อนดีกว่า ขายเฉพาะเต่า เสียได้ตลับนะแต่ใครจะเอาตลับด้วยก็ได้นะ แต่ผมว่าตลับเนี่ยผมสั่งทำสำหรับตัวนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวฟังราคาดีกว่าเนาะฟังราคาดีกว่า ฟังราคาดีกว่า แท้ดูง่ายๆแท้จ๋าๆไม่ต้องสงสัย นี่ แท้จ๋าๆไม่ต้องสงสัยนะฮะนี่ ดูเลยนะเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะถ้าใส่ตลับก็โอ้โห บึ้มเลยนี่ บอกได้คำเดียวว่าจุจุจุเลยนะ เดี๋ยวได้ดูราคาพร้อมตลับนี่ตกใจเลยนะตกใจเลย ว่าเพชรพิจิตรขายไปได้ยังไงราคานี้นะ มีคนต่อไว้ที่งานแล้วนะแต่ไม่อยากจะขายอะนะ ขายให้กับลูกค้าผมเนี่ยผมดีใจนะผมดีใจ เนี่ยนะวิ่งวังเลยนะบอกเลยว่าวิ่งวังเลยนะ ไปตรงไหนไม่มีอายใครนะบอกเลยนะไปตรงไหนไม่มีใครอายใคร เอาพร้อมตลับนะ 11,500 บาท เต่าก็เกินแล้วนะเต่าก็เกินแล้วนะอันนี้ไม่ใช่ทองนะเป็นเงินชุบทองนะเป็นเงินชุบทองแท้นะฝังเพชรนะฝังเพชรนะนี่ฝังเพชร นะฝังเพชรนะเงินชุบทองนะฝังเพชร บอกเลยว่าเป็นงานเกรด A เลยนะเป็นงานเกรด A ใบหนึ่งเกือบ 5,000 บาทแล้วนะพี่นะเกือบ 5,000 บาทแล้ว อ่ะเดี๋ยวดูนะ ผมทำตำหนิไว้ที่องค์ไหนมั่ง อันนี้ก็มีนะทองคำเนี่ย <coughs> ทองคำก็มีนะ ใครจะเอาเนี่ยผมเอา 500,000นะทองคำนะ อยู่ที่ตู้นะอยู่ที่ตู้ต้องเข้าไปเอานะ เดี๋ยวดูนะอ่ะนี่ <coughs> ผมบอกแล้วเป็นพระหายาก หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะปี15พิมพ์ห้าเหลี่ยมหลังยันนะ พิมพ์ห้าเหลี่ยมหลังยันนี่องค์นี้เลย องค์นี้เลยนะพิมพ์ห้าเหลี่ยมหลังยันดูนะ เดี๋ยวแกะให้ชมนะเดี๋ยวแกะให้ชม แต่วันนี้ใครจะเอาพร้อมตลับก็ได้นะใครจะเอาพร้อมตลับก็ได้ พระเปล่าๆเนี่ยเอา 4,000 บาท พระเปล่าๆเอา 4,000 บาท เนื้อขาวหายากแล้วพิมพ์ห้าเหลี่ยมนี่หายาก พระเปล่าๆ 4,000 บาท พระแท้1,000,000%นะพระแท้1,000,000%ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นนะนี่ พระแท้1,000,000%นะพระแท้1,000,000%เอา 2,500 บาทนะพร้อมตลับนะเอ้ยเฉพาะพระนะเฉพาะพระ 2,500 บาทนะ แต่ถ้าเอาตลับด้วยนะถ้าเอาตลับด้วย องค์นี้ผมเอา แบ่งปันเลยเอา 5,000 บาท เอา 5,000 บาทพร้อมตลับนะแบ่งปันเอา 5,000 บาท ไม่เคี่ยวเลยนะราคาเนี้ยผมแบ่งจริงนะ สมเด็จแดง นี่ขาวเนี่ย ขาวเนี่ยพบเจอทั่วไปนะขาวเนี่ยพบเจอทั่วไป ผมเก็บแต่แดง เพราะว่าแดงหายากกว่าเล่นแพงกว่า นี่สมเด็จแดง นะ สมเด็จหลวงพ่อเงินนะเนื้อแดงปี15นะ ปี15พร้อมตลับนะฮะ7,000พร้อมตลับ 7,000นะเดี๋ยวเรามาบอกราคาพระอีกทีหนึ่ง นะพร้อมตลับ 7,000 พร้อมตลับ 7,000 บาทนะนี่ พร้อมตลับ 7,000 บาท เดี๋ยวมาดูนะนี่ขี้ยุงเนี่ยธรรมชาตินะ นี่ แต่ถ้าพระอย่างเดียวนะ พระอย่างเดียวผมเอา 4,000 นะเอา 4,000 บาทนะพระอย่างเดียวเอา 4,000 บาท นี่พระอย่างเดียว 4,000 บาทพระแท้ 1,000,000% นะไม่ต้องสงสัยนะ บอกเลยของตรงไหนสบายใจนะเฉพาะพระ 4,000 นะพร้อมกรอบเอา 7,000 บาท แล้วผมบอกเลยกรอบผมไม่ใช่กรอบขี้เหร่นะพี่นะบอกเลย กรอบผมนี่ครึ่งหมื่นนะครึ่งหมื่น ครึ่งหมื่นต้องมีนะกรอบผมอะนะนี่ ใส่ให้เรียบร้อยนะฝั่งเพชรมานะฝั่งเพชรแท้นะ แต่เขาเรียกเพชรอะไรนะผมไม่เข้าใจนะแต่เรียกเพชรอะไรสั่งทำนะสั่งทำนะ ไม่ใช่ว่าจะไปเดินตรงไหนก็ได้นะกรอบนี้ผมสั่งทำนะ สีแดงหายากนะจำไว้นะเผื่อเจอ นี่พวกนี้ก็เคยมีนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ไปไว้ไหนนี่นาง นางก็เก็บแดงผมก็เก็บแดงนะอย่างนี้ไม่แพงอย่างเงี้ยแพงอย่างนี้แพงกว่าแดงเนี่ยแพงกว่า นะแดงผมมี2 องค์ นี่แดงผมมี2 องค์ดูง่ายๆแท้ๆนะ นี่แท้ 1,000,000% นะแท้ 1,000,000% ไม่ต้องห่วงฮะวันนี้มี2 องค์นะแดงมี2 องค์นะ เอาองค์ละ 2,700 นะเอาองค์ละ 2,700 บาทนะองค์ที่1นี่องค์ที่2นี่นะ องค์ที่2นะองค์ละ 2,700 บาทนะองค์ละ 2,700 บาท นะ ขออนุญาตไปไวๆเนาะ เดี๋ยวจะเลยเวลาเลือกตั้ง ดูอย่างนี้ทุกคนจะได้เห็นเนาะ ห้วยเขนนะ แป๊บหนึ่งนะพี่นะผมมีห้วยเขนเนื้อเงินเดี๋ยวผมไปเอาไปแป๊บ ผมมีเนื้อห้วยเขนเนื้อเงินนะ นี่อันนี้เป็นเนื้อเงินนะนี่ห้วยเขน หลวงพ่อรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิมพ์ใหญ่เนื้อเงินออกวัดห้วยเขน นี่อันนี้เป็นเนื้อเงิน เนื้อเงินนะ เนื้อเงินเนื้อเงิน เนี่ยเนื้อเงินเขาก็ถ้าใช้มากๆเขาก็จะเป็นแบบ ออกสีเหลืองคุ้มได้เหมือนกันนะแต่นี่เป็นเนื้อเงินนะนี่ เป็นเนื้อเงินดูง่ายๆนะ เนื้อเงินนี่เอา 15,000 บาท เอา 15,000 บาทราคานี้ไม่แพงพี่นะนี่ราคานี้ไม่แพงนี่ ดูง่ายๆอันนี้ก็เนื้อเงินนะเนื้อเงินนะนี่เนื้อเงินนะ พี่สังเกตนะห้วยเขนเนี่ยเขาจะมีร่องอ้าวผิดองค์ เขาจะมีร่องนะเขาจะมีร่องแบบนี้นะ ร่องแบบเนี้ย เนี่ยร่องแบบเนี้ยเห็นไหม แถวพิจิตรเขาเรียกร่องน้ำเนี่ยแถวร่องแบบนี้แถวพิจิตรเรียกร่องน้ำอันนี้ก็จะเป็นคนละพิมพ์นะเป็นเนื้อคนละเนื้อนะแต่นี่เป็นเนื้อเงิน นะ15,000 บาทนะ15,000 บาท แล้วก็มีอันนี้เป็นแบบเนื้อสำริดนะเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะแต่ดูให้ดูหน้านี้ หน้านี้ หน้านี้ แต่งแขนนะ อันนี้เป็นแบบแต่งแขนเดี๋ยวผมจะเอา แต่งแขนให้ดูนะ เนื้อสำริด แต่งแขนมีไหมเนี่ยในเนี้ย เนี่ย จะเป็นพิมพ์นี้นะจะมีสังเกตได้ฮะห้วยเขนเนี่ยจะมีร่องน้ำ เดี๋ยวนะผมขออนุญาตยกโทรศัพท์ดีกว่าสะดวกกว่า เนี่ยก็จะมีร่องน้ำแบบนี้นะมีร่องน้ำแบบนี้ ห้วยเขน อันนี้ก็จะเป็นพวกหน้าหนูก้นอุนะหน้าหนูก้นอุผมก็มีนะอันนี้ก็จะเป็นพวกทองเหลือง เดี๋ยวให้ดู เนี่ยอย่างของผมเนี่ยจะเป็นพิมพ์นี้ จะเป็นพิมพ์แบบนี้ จะเป็นพิมพ์องค์นี้นะเป็นพิมพ์องค์นี้เนี่ยแต่เป็นพิมพ์องค์นี้แต่องค์เนี้ยเนื้อหาเก่ากว่านะเนื้อหาก็เก่ากว่า อ่ะเอาราคาไปเลยนะพี่นะเอาราคาไปเลยนะ อันนี้เอา 7,000 บาท เอา 7,000 บาท พาไปไกลได้เป็นหมื่นนะพาไปไกลได้เป็นหมื่น ผมขายเฉยๆนะผมขายเฉยๆนะเอา 7,000 บาท ระบายพระออกนะระบายพระออกบ้างนะ <coughs> อ่ะนี่อาจารย์แจ๊คครึ่งซีก ถ้ามีหนังสืออีกเล่มหนึ่งมันจะดีกว่านี้นะอีกเล่มหนึ่งนะ นี่อาจารย์แจ๊คครึ่งซีก อาจารย์แจ๊คครึ่งซีกเนี่ยเอา 4,500 เอา 4,500 ผมบอกราคาไปแล้วนะบางทีผมลืมนะถ้ามาขายอีกทีผมแพงเลยนะ เนี่ยเอา 4,500 อาจารย์แจ๊คครึ่งซีกเนี่ยขึ้นช่อตรงนี้ ขึ้นช่อตรงนี้เห็นไหม ขึ้นช่อตรงนี้อาจารย์แจ๊คครึ่งซีกอันนี้เก็บช่อดี นะเก็บช่อดี นะ ครึ่งซีกนะเอา 4,500 นะเอา 4,500 พระแท้นะพี่นะพระแท้ดูง่ายๆนะ ผมก็ต้องค่อยๆเปิดไปนะ อาจารย์ชุ่มนะอาจารย์ชุ่ม อาจารย์ชุ่มชอช้างนะอาจารย์ชุ่มก็เป็นชอช้าง นี่ชอช้างสังเกตชอช้างเขานะชอช้างเขาจะมาแล้วจึกออกนะ เนี่ยจะมาอย่างเงี้ยแล้วก็จึกออก จึกออกอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ยจะมาแล้วก็จึกออกนะเหมือนอย่างที่ผมให้ดู เนี่ยอันนี้เป็นอาจารย์ชุ่ม นะเป็นอาจารย์ชุ่ม เนื้อก็จะเป็นสำริดละอาจารย์ชุ่มเอา 3,000 นะเอา 3,000 นะ ผมขออนุญาตไปเรื่อยๆเนาะ เปิดเทียบหนังสือให้ดูกันเลยเนาะวันนี้เนาะ นี่นะมะพะทะ อันนี้ นะมะพะทะนี่ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นนะต้องหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะถ้าหนังสืออีกเล่มหนึ่งจะเห็นยันชัดนะแต่วันนี้ผมมีที่จะเห็นยันชัดๆไหมทุกท่านได้เห็นเลยนะนี่ ยันนะมะพะทะเขาจะเป็นแบบนี้ นะยันนะมะพะทะมีสององค์นะ นะมะพะทะเนี่ยมีสององค์นะ นี่ นะมะพะทะนะ อันนี้จะเป็นพิมพ์คล้ายๆองค์บน นี่คล้ายๆองค์นี้นะคล้ายๆองค์นี้นะแต่มาเป็นองค์นี้นะ นะมะพะทะนะ นะมะพะทะนี่เอา 5,000 บาทนะ เอา 5,000 บาทมีสององค์นะอันนี้องค์ที่หนึ่ง นี่นะมะพะทะไม่ใช่เนื้อเงินนะฮะอันนี้เป็นเงินคุมนะ นะมะพะทะนี่เป็นเงินคุมเลยนะแต่เป็นทองเหลืองนะ เป็นเงินคุมทั้งองค์คือแก่เงินนั่นเองนะเห็นไหมนี่ พระแท้ดูง่ายจัดเลยนะองค์ละ 5,000 บาทองค์นี้องค์ที่สอง นะองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองนะเอาองค์ไหนทักเข้ามานะองค์ไหนทักเข้ามานะ เอาองค์ละ 5,000 บาท แบ่งปันนะแบ่งปันสมาชิกนะ FC ทุกท่านนะหลวงตาพิษวัดขมังนะ เล่นพระไม่มีตำรามันไม่ได้นะพี่นะเล่นพระไม่มีตำราไม่ได้ เดี๋ยวนะ ผมมาเปิดเจอหลวงพ่อเตียงพอดี เดี๋ยวผมจะได้ เอาหลวงพ่อเตียงไปสักทีเดียวเลยนะ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะนี่ สามอุ <coughs> ด้านบนนี้นะ แต่ของผมเหลืออย่างเงี้ย ของผมเหลือเท่านี้ แต่แท้1,000,000%นะเนี่ยเหลือเท่านี้แท้1,000,000%เอาวันนี้เอา 3,700นะวันนี้เอา 3,700เนี่ยเอา 3,700เนี่ยสามอุ เนี่ยสามอุนะแท้1,000,000%นะไม่ต้องห่วงนะ แท้1,000,000%นะเอา 3,700นะเอา 3,700เปิดเจอพอดีนะตอนไม่ได้หาข้อมูลไว้แต่เปิดเลื่อนมาเจอพอดี นะ เนี่ยหลวงพ่อคงหลวงพ่อเขียนเนี่ยผมมีหมดนะเนื้อเงินเนี่ยนะเนี่ยเนื้อเงินอย่างเงี้ยผมมีหมดนะ เนี่ยถ้าใครจะเอานะเนี่ยเนื้อเงินเนี่ย ผมมีครบเซตเลยนะเอาเหรียญละ 30,000นะบอกไว้ก่อนนะบอกไว้ก่อนเผื่อใครสนใจจริงๆ 30,000เนี่ยไม่อยากจะขายเลยนะ เหรียญสมัยนั้น ซื้อกันเป็นแสนนะแสนกว่านะฮะนี่หลวงพ่อเขียนค่อม บางคนไม่เคยเห็น นะไม่เคยเห็นนะหลวงพ่อเขียน เนี่ย เขาเรียกฐานเต๋าผมมีสององค์ ฐานเต่าเนี่ยนะผมมีสององค์ดูฐานไว้นะ ฐานเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะเนี่ยจะมีแบบนี้จะมีแบบนี้แล้วก็จะมีแบบมีช่อแบบนี้ นะจะมีแบบมีช่อแบบนี้ นี่แล้วจะมีแบบเรียบเลยนะเรียบเลย นะแต่อันนี้จะเป็นหน้าหมูแล้วนะอันนี้ฐานเต่าเนี่ย ฐานเต่าดูง่ายๆอ่ะเนี่ย ของผมเนี่ยเป็นเนื้อโซนนี้ เป็นเนื้อโซนนี้ นี่ฐานเต่า ฐานเต่าเอา 5,000 บาทนะพี่นะเอา 5,000 บาท นี่ฐานเต่าเอา 5,000 บาท หลวงพ่อเขียนฐานเต่า 5,000 บาทองค์ที่หนึ่งนะฮะ องค์ที่สอง เอา 5,000 บาทนะดูง่ายสุดๆเนี่ยเอา 5,000 บาท นะเอา 5,000 บาทองค์ที่สองนะฮะ อ่ะต่อเนาะ เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ ต้องอาจารย์ชุ่มก็ลืม เดี๋ยวนะเปิดไปจะเจอหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตนะ อย่าเพิ่งกดหัวนะพี่นะ เมื่อกี้ผมเปิดเจออาจารย์ชุ่มแล้วผมก็ลืม อ่ะ แท้ดูง่ายๆแล้วกันนะ แท้ดูง่ายๆแล้วกันอาจารย์ชุ่มนะอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ พร้อมตลับนะ 14,000 บาท พร้อมตลับนะ 14,000 บาท แต่ถ้าพระเนี่ยเอา12,000นะพระเอา12,000นะ อาจารย์ชุ่มนะพระเอา12,000ห้วยเขียนเนื้อดินอีกเล่มมันไม่มีนะ อีกเล่มไม่มี เดี๋ยวนะ หลวงพ่อเขียนแล้วก็หลวงพ่อภูวัดท่าล่อ หลวงตะแวววัดคลองคู เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะผมหาแป๊บหนึ่งนะอันนี้จะสังเกตดูองค์บนนะ เข่าบวงนะฮะ องค์บนนี่ยังไม่สวยเท่าในมือผมเลยนะเนี่ย เข่าบวง ของผมมีหลังกระต่ายนะของผมมีหลังกระต่ายจริงๆมันมีนะฮะหลังกระต่ายในหนังสือมันมีนะแต่ว่า ในหนังสือผมหาไม่เจอนะผมหาไม่เจอ เนี่ยดูพิมพ์ไว้นะดูพิมพ์ไว้ ดูพิมพ์ไว้นะ เข่าบวง แท้ดูง่ายนะเข่าบวงนี่แท้ดูง่าย หลายตังนะครับนะหลวงปู่ภูวัฒนรอในหลายตังนะท่านเก่งมากๆเลยนะคียุง ท่านเก่งมากๆเลยนะ เอา5,000 บาทนะเอา5,000 บาท เอา5,000 บาทเล่นแพงนะผมเอา5,000 บาท ผมมีพระแท้แต่ว่ามันหาไม่เจอนะพี่นะอันนี้เป็นห้วยเขนปกโพพิมพ์เล็กสุด นะปกโพพิมพ์เล็กสุดเอา2,000นะห้วยเขนนะพระแท้นะ นี่พระแท้นะห้วยเขนพิมพ์เล็กสุดปกโพ ดูง่าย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 นะอันนี้ดูง่ายง่ายเลยนะแล้วก็มีอาจารย์แจ๊ะนะ มันไม่ใช่มันเปิดไม่เจอคือมันรีบด้วย นะคือมันรีบอันนี้ออกวัดสุทัศน์นะ ออกวัดสุทัศน์ นะเหรียญนี้เอาเหรียญแท้ๆนะ เอาเหรียญละ1,700นะเอาเหรียญละ1,700มี2เหรียญ นี่เหรียญมี2เหรียญนะ เหรียญละ1,700นะแท้ดูง่ายนะพี่นะ นี่พระแท้ดูง่ายๆเหรียญละ1,700เหรียญละ1,700นะ12บอกได้เลยนะ12บอกได้เลย ผมมารวมอยู่ในคลิปนี้นะนี่อาจารย์แจ๊ะ อาจารย์แจ๊ะแท้นะแท้1,000,000%นะแท้1,000,000%เอา1,500พอนะเอา1,500นะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น เนื้อเงินนะเนื้อเงินเนื้อเงินนี่มีในหนังสือนะแต่ว่าในหนังสือเป็นเนื้อทองเหลืองนะในหนังสือเป็นเนื้อทองเหลืองเพราะผมรีบแล้วด้วยนะ อันนี้เอา10,000 บาทนะเอา10,000 บาทท่ามาไฟ นะท่ามาไฟ เขาเรียกพิมพ์นิยมท่ามาไฟนะบางคนก็เรียกท่ามาไฟนะแต่เอาเป็นว่ามันเป็นท่ามาไฟอยู่แล้วนะ นี่เอา10,000 บาทนะอ่ะผม จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะพี่นะเพราะว่า พระไม่ได้อยู่ในกล่องไม่ได้อยู่ในอะไรเลยนะวางแบบ มั่วๆมาเลยนะวางแบบมั่วๆมาเลยอ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะวางไว้ในนี้แล้วกันนะ นี่วางไว้บนนี้แล้วกัน อันนี้เป็น พระเครื่องนะที่ผมสามารถ จะนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ FC ได้นะครับผมนะใครที่ชื่นชอบนะครับหรือว่าสนใจ พระเครื่องนะผู้ที่มีนิยมนะ ผู้ที่นิยมพระเครื่องนะแบบใจรักจริงๆนะ ผมนำมาแบ่งปันให้ทุกท่านนะผมนะถ้าขายที่อื่นนี่ ราคาที่เห็นนี่ไม่ใช่ราคานี้แน่นอนนะพี่นะเพราะว่า มันเป็นการแบ่งปันสำหรับผมกับ FC ที่ให้ความเคารพให้ความรักแก่ผมมานะเพราะว่า ขายคนอื่นผมก็ไม่ได้สบายใจอะไรมากมายขนาดนี้นะรู้สึกว่าขายให้กับ FC ตัวเองเนี่ยรู้สึกว่า มันดีกว่านะในความรู้สึกของผมนะอ่ะวันนี้นะผมมีพระเครื่องมาให้ท่านได้ชมนะก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับชมแล้วก็เผื่อจะเป็นสาระความรู้ให้กับทุกท่านได้นะผมนะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะฝากไว้ด้วยนะในช่วงบ่ายๆเย็นๆวันนี้นะสำหรับพระแท้ดูง่ายๆวันนี้นะสำหรับวันนี้ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ